ทีนี้มาพูดถึงเรื่องขยะแล้วเรื่องรถกันมั่งเพราะว่าเราเห็นว่ารถนี่น้ำท่วมเต็มหมดพี่บ่าวเกรียงรถจมหลายคันทีนี้ก็สงสัยว่ามันจะเคลมได้ไหมนะคะ ประชาชนชาวหาดใหญ่ก็นำรถยนต์ที่จมน้ำเนี่ยค่ะเคลมประกันภัยด้านคปภ.สงขลาค่ะ ก็บอกว่าหากเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งจะครอบคลุมภัยน้ำท่วมกัน แต่ว่าต้องพิจารณารวมว่าท่วมระดับไหนนะคะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ บริษัทประกันภัยรถยนต์และก็ ประชาชนที่รถยนต์จมน้ำต่างนำรถยนต์ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมาจอดไว้เพื่อให้ตัวแทนประกันภัยมาสำรวจความเสียหายพิจารณารอการซ่อมค่ะ ขณะที่บางรายรถจมทั้งคันทิ้งไว้ใต้ร่องรอยคราบโคลนเท่านั้น ก็ที่พูดไม่ออกเลยว่าการล้างทำความสะอาดนี่เป็นผันปรื้อนะ ซึ่งกรณีนี้ค่ะเจ้าของรถส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้คือทุนประกันคืนแบบเต็มจำนวน ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ถึงแม้ว่าจะต้องผ่อนชำระต่อก็ยอมค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
รถน้ำท่วมไปกี่คันแล้วมันท่วมถึงไหนยังไงทำไมเราเลื่อนไม่ทันอะ
ท่วมไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 คัน 6 คัน 6 คัน ท่วมไป 6 คันทั้งหมด
ท่วมเยอะไหม
ไอ้คัน4ประตูนั้นมิดเลย แล้วก็ไอ้คันที่ว่าตอนเดียวนี่ ก็ประมาณพวงมาลัยแล้วก็ MG นี่ก็ประมาณ พอขึ้นที่ไอ้นั้นที่ตั้งตีนนั้นมานิดนึงค่ะ
ความเดือดร้อนตอนนี้เป็นไงบ้างเรื่องรถ
มากเลยเพราะตอนนี้งานก็ไปทำไม่ได้เพราะเนี่ยพยายามจะไปซ่อมรถก่อนเนี่ยพยายามไปเข้าอู่นอกเพราะว่าถ้าเข้าอู่ประกันนี่3 เดือนไม่รู้จะเสร็จไหม แล้วงานมันต้องทำทุกวันเพราะเราจะต้องทำงานก่อนไงเพราะรถก็ต้องผ่อน
แล้ววันนี้ที่มานี่ยังไง
คือเนี่ยจะมาบอกว่าจะเอารถนี้ไปเข้าอู่นอก คือว่า ถ้าเกิดว่าเราสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เขานั่นให้
อืม
ค่ะ
เรา รู้ได้ไงครับว่าตรงนี้เขารับซ่อม
เมื่อกี้หลานโทรไปบอกว่ามีศูนย์ของมิตรแท้เขารับแจ้งตรงนี้ก็เลยรีบมาค่ะ
รับ แล้วรู้สึกไงบ้างที่อย่างน้อยๆประกันที่เราทำไว้ที่เราคาดหวังเขายังแบบดูแลอย่างเงี้ย
นั่นแหละแบบอยากให้เขาดูแลเต็มที่นั้นเพราะว่าเราเวลาตอนที่เราจ่ายเงินนั้นเราก็จ่ายแบบตรงคือเหมือนกับประกันจะหมด2 เดือนเราก็จ่ายแล้วค่ะเราก็จ่ายแล้วก็อยากให้เวลาเกิดเรื่องนี้ให้เขาดูแลเราให้ดีด้วยค่ะ
โอเค
ก็คือถ้าซ่อมได้ก็อยากจะให้ซ่อมเพราะว่าคืนเงินเดี๋ยวมันกว่าจะได้เงินก็ไม่รู้วันไหนอีกแต่ถ้าเราซ่อมได้เราซ่อมไวๆมันคือเราได้ใช้งานเลยไง
อืม
คือได้ใช้งานเลย
แต่ละคันนี้มันท่วมเลยอ่ะ
ก็ถ้าเขาคืนทุนก็ได้แต่ว่าต้องชัดเจนว่าเงินจะได้วันไหน
อืม
ถ้าเกิดก็บอกเดือนนึงเดือนครึ่งก็ต้องแน่นอนไม่ใช่ว่าพอบอกว่าประมาณเดือนแต่ว่า3 เดือนแล้วยังไม่ได้มันก็ค่ะเพราะเราก็ต้องใช้เงินค่ะเพราะที่บ้านก็พังหมดเลย เพราะว่าเหลือ2ขั้นก็ถึงชั้น2คือของที่บ้านทิ้งหมดเลย แต่ตอนนี้คือพยายามจะจัดการเรื่องรถก่อนเพราะว่าจะได้ใช้งานจะได้หาเงินก่อนจะได้เอาไปซ่อมบ้านอะไร
นะครับ ด้านนายธนาศักดิ์จันตระกูลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.สงขลาเนี่ยการข้อมูลว่ากรณีรถยนต์ประกันภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีการทำประกันภาคสมัครใจไว้กับการประกันภัยแบ่งออกเป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับหรือมี2บวก3บวกเนี่ยก็ต้องเช็คดูก่อนว่าเป็นประกันประเภทไหนในกรณีที่ประกันภัยชั้น1จะคุ้มครองรวมนะครับซึ่งจะครอบคลุมถึงความเสียหายจากน้ำท่วมและก็รวมบริการรถสไลด์ด้วยแต่ถ้าเป็นประกันภัยชั้น2ชั้น3เนี่ยเรื่องภัยน้ำท่วมจะไม่คุ้มครองแต่จะเป็น2บวก3บวกก็จะแล้วแต่ประเภทของกรมธรรม์นะครับที่ซื้อไว้เนี่ยว่าน้ำคุ้มครองน้ำท่วมไหมนะก็ต้องเช็คกันก่อนนะครับหากตรวจสอบแล้วพบว่ารถเนี่ยได้ทำประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับที่ครอบคลุมน้ำท่วมนะกรณีเกิดความเสียหายเนี่ยก็สิ่งที่ต้องทำก็คือถ่ายรูปรถถ่ายทะเบียนรถเพื่อให้ดูว่ารับน้ำเนี่ยท่วมกระทบความเสียหายของเราผันพรือหรือถ่ายคลิปวิดีโอไว้ทางภายในภายนอกนะครับเพื่อเป็นหลักฐานจากนั้นก็รีบติดต่อกับบริษัทประกันภัยครับเราฟังเสียงของท่านผอ.กันเลยครับ
คือสิ่งหนึ่งเลยรถที่ มีประกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการประกันภัยรถภาคสมัครใจ ซึ่งจะแบ่งในเรื่องของการประกันภัยเป็นประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 หรือว่ามี2บวก3บวกให้เช็คดูก่อนมีประกันประเภทไหน ในกรณีประกันภัยชั้น1เนี่ยก็จะเป็นความคุ้มครองรวมนะครับ ซึ่งได้ครอบคลุมถึงความเสียหายจากภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นประกันภัยชั้น 2 ชั้น 3เนี่ยเรื่องของภัยน้ำท่วมเนี่ยจะไม่คุ้มครองนะครับ2บวก3บวกก็แล้วแต่ประเภทของกรมธรรม์ว่าได้ซื้อความคุ้มครองเรื่องภัยน้ำท่วมหรือไม่ อันนี้ต้องเช็คตรวจสอบก่อนนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ารถเราได้ทำประกันไว้ เป็นประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความคุ้มครองรวมครอบคลุมไปถึงเรื่องภัยน้ำท่วม กรณีเกิดความเสียหายเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะครับนะให้เรานะครับ ถ่ายรูป รถเราหน้าทะเบียนรถเรานะครับ เพื่อที่จะดูว่าระดับน้ำเราความเสียหายเป็นอย่างไรบ้าง หรือเราถ่ายคลิป นะครับไว้ว่ารถเราเนี่ยเกิดความเสียหายอย่างไรบ้างนะครับ ภายในหรือว่าภายนอกรถ หลังจากที่เราถ่ายรูปแล้วเรารู้ลักษณะของความเสียหายแล้ว ติดต่อทางบริษัทประกันภัยที่รับประกันภัยรถ เพื่อที่จะแจ้งเคลม แจ้งให้เขาทราบว่ารถเราหมายเลขทะเบียนนี้เกิดความเสียหายภัยน้ำท่วมเมื่อวันที่เท่าไหร่ ระดับน้ำความเสียหายของรถเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่าความเสียหายของระดับน้ำเนี่ยเมื่อน้ำท่วมรถเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ล้อ นะครับ จนไปถึง ภายในรถเบาะรถ คอนโซลล่างคอนโซลบนแล้วก็หลังคา นี่คือระดับของน้ำที่เขาจะใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาการจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะครับ ในกรณีรถมีความเสียหายน้ำท่วมเนี่ยเลยคอนโซลด้านบนของด้านหน้าเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ย ใน การจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยหลักเกณฑ์เนี่ยเขาจะจ่ายเป็นกรณีการคืนทุน หรือว่าเป็นการ loss คือเกิดความเสียหายสิ้นเชิงนะครับคือซ่อมรถแล้วเนี่ยบริษัทส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ซ่อมนะฮะเพราะว่ามันไม่คุ้มซ่อมแล้วเกิดปัญหา อันนี้บริษัทก็จะคืนทุนประกันภัย
ในส่วนรถที่ถูกย้ายค่ะทางด้านตำรวจภูธรสงขลาก็ได้บอกว่าให้ประชาชนตรวจสอบรถที่ถูกเคลื่อนย้ายหลังน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และก็คอหงว่าขณะนี้ได้มีการพัฒนาระบบรถให้หลังจากน้ำท่วมไว้ให้บริการประชาชนเนื่องจากทางตำรวจมีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายรถที่จอดอยู่ในเขตน้ำท่วมเพื่อจัดระเบียบพื้นที่และก็ป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมค่ะก็ได้มีการย้ายรถไปยังจุดปลอดภัยและก็บันทึกข้อมูลไว้ตามระบบค้นหารถจากป้ายทะเบียนแล้วนะคะประชาชนค่ะก็สามารถตรวจสอบได้ว่ารถตัวเองเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่จุดไหนมั่งพันปรือก็สามารถสแกน
อืม
QR code นะในระบบค้นหารถที่จัดไว้ให้หากว่าพบในปรากฏพบในระบบเนี่ยให้เตรียมเอกสารยืนยันตัวตนอย่างเช่นบัตรประชาชนและก็คู่มือทะเบียนรถเพื่อที่จะติดต่อรับรถคืนที่จุดจอดรถนั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับ
ก็ไปเลยกันได้นะ QR code
โอ้เยอะจริงๆเลยนะรถนะความเสียหายนะครับ
เต็มไปหมด ค่ะ